ขอให้พิจารณาคดีใหม่ภายหลังมีคำพิพากษา มาตรา 199 ตรี จำเลยซึ่งศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งชี้ขาดให้แพ้คดีโดยขาดนัดยื่นคำให้การ ถ้ามิได้ยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งนั้น จำเลยนั้นอาจมีคำขอให้พิจารณาคดีใหม่ได้ เว้นแต่ศาลเคยมีคำสั่งให้พิจารณาคดีนั้นใหม่มาแล้ว มาครั้งหนึ่งแล้ว วงเล็บสอง คำขอให้พิจารณาคดีใหม่นั้น ต้องห้ามตามกฎหมาย กำหนดเวลายื่นคำขอพิจารณาคดีใหม่ กำหนดเวลายื่นคำขอพิจารณาคดีใหม่ มาตรา 199 จัตวา คำขอให้พิจารณาคดีใหม่ให้ยื่นต่อศาลภายใน 15 วันนับจากวันที่ส่งคำบังคับตามคำพิพากษาหรือคำสั่ง เนื้อหาของคำพิพากษา เนื้อหาของคำขอพิจารณาคดีใหม่ มาตรา 199 จัตวาวรรคสอง 199 จัตวาวรรคสอง คำขอพิจารณาคดีใหม่ตามวรรคหนึ่ง ให้กล่าวโดยชัดแจ้งซึ่งเหตุที่จำเลยได้ขาดนัดยื่นคำให้การ และข้อคัดค้านคำตัดสินชี้ขาดของศาลที่แสดงให้เห็นว่า หากศาลได้พิจารณาคดีนั้นใหม่ ตนอาจเป็นฝ่ายชนะ และในกรณีที่ยื่นคำขอล่าช้า ให้แสดงเหตุแห่งการที่ล่าช้านั้นด้วย การพิจารณาคำขอให้พิจารณาคดีใหม่ และผลของคำสั่งตามมาตรา 199 เบญจ เมื่อศาลได้รับคำขอให้พิจารณาคดีใหม่แล้ว หากศาลเห็นสมควรและศาลมีคำสั่งให้งดการบังคับคดี หากศาลเห็นสมควรศาลจะมีคำสั่งให้งดการบังคับคดีไว้ก่อนก็ได้ ในกรณีเช่นนี้ให้ศาลแจ้งคำสั่งให้เจ้าพนักงานบังคับคดีทราบ วรรคสามตอนท้าย แต่ถ้าเป็นการพ้นวิสัยที่จะให้คู่ความกลับคืนสู่สถานะเดิม ดังเช่นก่อนบังคับคดีได้ หรือเมื่อศาลเห็นว่าไม่จำเป็นที่จะบังคับเช่นนั้น เพื่อประโยชน์แก่คู่ความหรือบุคคลภายนอก ให้ศาลมีอำนาจสั่งอย่างใดๆ ตามที่เห็นสมควรแล้วให้ศาลพิจารณาคดีนั้นใหม่ ตั้งแต่เวลาที่จำเลยขาดนัดยื่นคำให้การ โดยให้จำเลยยื่นคำให้การภายในกำหนดเวลาตามที่ศาลเห็นสมควร วรรคสี่ คำสั่งศาลที่อนุญาตให้พิจารณาคดีใหม่ให้เป็นที่สุด แต่ในกรณีที่ศาลมีคำสั่งไม่อนุญาต ผู้ขออาจอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวได้ คำพิพากษาหรือดังกล่าวได้ คำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ให้เป็นที่สุด